เมื่อกี้ตอนคุณวินถอดแว่นมานี่นะ ข้างในนี่กรี๊ดกันแบบโอ้ยพี่วินพี่วินใส่เหมือนเดิมเลยพี่
ทำไม
ล้อเล่นล้อเล่นคุณวินหล่อไหมครับพี่วินหล่อไหมฮะ ไม่ได้พูดนะน้องก็พูดดีนะ
ก็มันเป็นความจริงเราก็ต้องยอมรับมันนะเนาะ
เฮ้ยไม่หรอกคนละสไตล์ คนละสไตล์ครับผมเออ อ่ะวันนี้เดี๋ยววันนี้เรามีเกมมาให้น้องๆได้เล่นกันด้วยนะครับผมดูแล้วเนี่ยน้องๆน่าจะยังไม่ค่อยตื่นกันเหมือนเข้ามานอนอ่ะ
หากพวกเรากำลังสบายต้องบอกมือพัก
เฮ้ย
เป็นไงตื่นยัง
ถูกทีเลยเอางี้ต้องไม่ตื่น
ยังอีก แจกเอ็มร้อยเลยครับผม
อย่างนี้ไม่ตื่นเมื่อกี้หากพวกเรากำลังสบายจะปรบมือพัก หากพวกเรากำลังสบายจะปรบหน้าพัง เอาจะได้ตื่นไง ตบคนข้างๆเหรอเอาที่เดี๋ยวก็มีขวดมาหรอก
เฮ้ย คงไปจบกันข้างนอก
เอออ่ะวันนี้เรามีเกมมาเล่นกัน เดี๋ยวนี้เราขออาสาสมัครจากน้องๆในนี้สักประมาณ
ห้า
สักประมาณ สักประมาณกี่คนดีแปดคนนะ
แปดสิบเลยเหรอแปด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 พอแปดพอ
แปดแปดแค่แปดคนพอ เอางี้ ตรงนี้มีกี่โรงเรียนครับผม
มีกี่โรงเรียนส่งตัวแทนมาเลยดีกว่า
อ่าลองส่งตัวแทนมาโรงเรียนละสองคน ผมขอโรงเรียนละสองคนขึ้นมาบนเวทีครับผมทีมงานรู้นะฮะพาน้องทีมงานขึ้นมา
ใจเย็นๆครับใจเย็นๆครับใจเย็นครับใจเย็นๆครับผม
อ่า โรงเรียนละสองคนเท่านั้น บนเวทีนี้ ฮะ โรงเรียนละคนทำไมอ่ะ หนูมาคนเดียวเหรอ
มาคนเดียวมา
หนูมาจากโรงเรียนอะไร
เดี๋ยวหาฤทัยเหรอครับ
เดี๋ยวโรงเรียนพี่ขึ้นมาเดี๋ยวพี่เล่นด้วย ขึ้นมาเลยขึ้นมาเลยโรงเรียนเร็ว
เออ เลยไหมผมลงด้วยไหม
โรงเรียนเดียวกัน
เฮ้ยขอแปดคนไม่ใช่เหรอ
ไม่ที่โรงเรียนละสองคนไง อะไรวะ
เอา
ไม่มีไม่มีที่ยืนก็วันนี้แหละ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เรามันไม่มีคู่หรือว่ายังไงเหรอ
ขออนุญาตวางของก่อน
มันไม่ขึ้นมาใครใครคือมัน ผู้หญิงที่นั่งอยู่คนเดียวมาครับ
ฮะ
อย่าให้ต้องอุ้มอย่าอย่าให้ต้องลงไปอุ้ม อ่ามาแล้วฮะ
มา
โอ้โห ตั้ม
อ่าเดี๋ยวเราจะเล่นเกมกันดีกว่า
เดี๋ยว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 น้องน้องใจเย็นใจเย็นค่ะใจเย็นค่ะ โอเคค่ะ
โอเค กฎกติกาแรกเราใครชวนพี่สองคนถ่ายรูปปรับแพ้ครับผม
เอาลง
อ่า อ่าขยับมาด้านนี้นะครับน้องเสื้อชมพูขยับมาด้านนี้นิดนึง โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวน้องเสื้อม่วงอยู่ตรงนี้เลยเสื้อม่วงมานี่เลย
เฮ้ยเดี๋ยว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 คนที่ผมผมคนที่ผมผมแดง
เสื้อม่วงมานี่เลยโอเค
เฮ้ยคุณคุณจะจับมือน้องเขาสิ
ทำไมล่ะ
น้องเขาเป็นสาวเป็นนาง
เอออ่ะโอเค นี่มาจากโรงเรียนอะไรครับ
น้องผู้หญิงใช่ไหม
มัธยมวัดศรีค่ะ
มัธยมวัดศรี สองสาวทางฝั่งนี้เฮ้ยนี่ไม่โอ้โห
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยวต้อง
เฮ้ยพูดเมื่อกี้เนี่ยเฮ้ยผมผู้ชาย
เดี๋ยวนะ ไปขอโทษพี่เขาเลยนะ
ขอโทษครับพี่
เออ
นะครับนี่มาจากโรงเรียนเดียวกันนะครับ โอเคเป็นแฟนกันป่ะ ฮะ
ผมชอบผู้หญิง
ผมชอบผู้หญิง
แต่อนาคตน้องไม่แน่หรอกพี่ว่า
อ่ะคุยกันตรงนี้ชื่ออะไรนะ
นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวชื่ออะไรนะ เอ เอ ผมก็ไม่ดีว่ะ นะเออชื่อน้องเอกจากโรงเรียนอะไรคะ ชื่ออะไรนะจากโรงเรียนอะไรนะ
แสวงหา
น้องน้องน้องอย่ากลัวไม่ดิ
จากโรงเรียนอะไร
แสวงหาครับ
แสวงหา
ครับผม
ถูกไหม
แสวงหา
โรงเรียนแสวงหาครับผม
ครับผมโอ้โห เขียนคิ้วท่าไหนเนี่ยคิ้วเรามาจากไหนเนี่ยคิ้วเนี่ย คิ้วสวยมากเลยตัวเอง
น้องเขียนแต่ตีห้ารู้ว่าเนี่ยตื่น
เป็นเป็นผู้หญิงที่มีหนวดนิดเดียวครับผม ผมจริงมากโอเคเดี๋ยวเรามาคุยกันตรงนี้อันนี้มาจากโรงเรียนอะไรนะ อะไรนะ
เพชรวิทยาคาร
เพชรเหรอเพชรวิทยาคารโอเคเพชรวิทยาคารทางนี้นะฮะ
หอวังปทุมค่ะ
หอ
หอวังประทุมคือตรงนี้นี่เองหลังมอรังสิตเรานี่เองครับผม
ครับผมอันนี้จากโรงเรียนอะไรฮะ
มาลีกบิน
อะไรนะอีกที
มาลีกบิน
มาลีกบินโอเคครับผม
ไม่ใช่
หนูหนูหนู
ครับผมมั่ว
ชอบทรงผมหนูมากเลย มาจากโรงเรียนอะไรครับ
วังไกลกังวลค่ะ
วังไกลกังวลอืม เออ
เอาหญิงนะ
ทรงผมนี้ได้แรงบันดาลใจจากใคร
เดี๋ยวเดี๋ยวน้องน้องอะไรน้องมองอะไร
น้องก็ยังตอบไม่ได้ นะฮะอ้าวอันนี้อ๋อนี่มาคนเดียวเหรอ มาคนเดียวใช่ไหมอ๋อคนนี้อีกคนหนึ่งอ๋ออันนี้สามคน งั้นอันนี้มาอยู่ทีนี้ เออ อันนี้เป็นเพื่อนกับเสื้อม่วงเหรอ
ก็รู้จักกันบ้างครับ
รู้จักกันบ้างนะครับ
มาจากคนละโรงเรียนครับ
แต่ว่าเป็น ประเภทเดียวกัน
เฮ้ยอย่าไปว่าน้องนะ
เราไม่ใช่
อันนี้จากโรงเรียน
วิทยา
เนตรวิทยาโอเคมาจากจังหวัดอะไรครับ
ราชบุรีค่ะ
เอ้ย
ราชบุรี
แล้วแล้วแล้วคนบ้านเดียวกันรู้จักพี่ไหมเนี่ย
รู้จัก
พี่ชื่ออะไร
ตั้มวราวุธ
จำผิดแล้วพี่ชื่ออะไร
เดี๋ยว เดี๋ยวไม่ใช่อ้นเหรอ ไม่ใช่อ้นเหรอ
ชื่อตั้มชื่อตั้ม
อ๋อนึกว่าพี่อ้น
วินวิน ไม่เอาไม่เอาชื่ออะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมผมผมถามเองได้ไหม
อ่ะโอเค
ชื่ออะไรครับ
ชื่อบีมค่ะ
ครับ
มาจากโรงเรียนอะไร สาธิตม.รังสิตเห็นไหมใกล้เราแค่นี้เองอนาคตจะเรียนต่อที่นี่เลยไหม
เออ เออ
แล้วทำไมต้องมองหน้ากันแบบไม่มั่นใจเลย
หนูชื่ออะไรคะ
ค่ะ
ทารามีไลน์ไหม พี่จะไปให้คำปรึกษาเกี่ยวกับเรื่องมหาวิทยาลัยอยากเรียนม.รังสิตไหม
คนเดียวเลยเหรอคนเดียวเลยเหรอ
ก็ถามก็ถามกันคนละอย่างชื่ออะไรมาจากไหนแล้ววันนี้เราถามเกี่ยวกับมหาลัยว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมต้องขอไลน์ครับคุณ
ให้คำแนะนำน้อง
มันเป็นเรื่องความความเป็นส่วนตัวเดี๋ยวผมให้ไลน์แล้วหลังเวทีแล้วกัน
ไอ้นี่มันชอบขัดขาเหลือเกินอ่ะนี่มาจากเรียนอะไรครับ
อ่างทองปฐมฤกษ์ค่ะ
นั่งรถมากี่ชั่วโมงวันนี้
โอนตั้งแต่เมื่อคืนนะคะ
ขอบคุณมากครับ มาจากโรงเรียนอะไรครับ
ลำไปมากค่ะ
อะไรนะ
โอ้
ลำไปมาก
ลำไปมาก
บุรีรัมย์เลยเหรอ แมนบอกแมนบอกโอ้
แม่เขาบอกว่าแม่
แมนนี่
นี่ก็ถามด้วยนะเออนี่มาจากโรงเรียนอะไรครับ
เตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการปทุมธานีค่ะ
อ๋ออยู่พัฒนาการปทุมธานีสองคนอันนี้ครบนะฮะนี่มาจากโรงเรียน
ว่าวันนี้ผมไม่ได้เล่นเกมนะถามชื่อกันอยู่เนี่ย
พิบูลวิทยาลัยลพบุรีนี่อยู่หลังบ้านยายพี่เลยนะ ลิงเยอะๆนะ เคยไปบ้านพี่ด้วยเหรอ ไปทำอะไรบ้านพี่
ไปนั่งกิน ขนมจีนกับส้มตำที่บ้าน ก็เดินอ้อมมาแล้วก็บ้านพี่ตั้มเขาอยู่ตรงนั้นก็เลยไป
ดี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 โอเคสวัสดีครับพี่ จากเรียนอะไรครับ
โรงเรียนปัวจังหวัดน่านครับ
โอ้ มาไกลมากนี่นั่งรถมาหรือว่านั่งเครื่อง
นั่งรถครับ
นั่งรถมากี่ชั่วโมงอะ
เยอะอยู่เยอะอยู่ครับ
คือแน่นอนถ้ามาไกลนี่ต้องแบบว่าใจต้องรักมอรังสิตมากคือเล็งไว้ในดวงใจมหาวิทยาลัยนี้
ก็เล็งครับแต่ ยังไม่มีโอกาส
น้องที่จะบอกว่าเดี๋ยวนี้เขามีทุนการศึกษา
เอ่ อ ตั้มครับตั้มครับตอนนี้เรามีเวลาเล่นเกมอีกห้านาทีเท่านั้น
จริงเหรอ
ครับ
น้องบอกโอ้โหจะถามเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่ะอีกอีกไม่กี่โรงเรียนแล้วนะผมให้โอกาสคุณ
อ่า ให้น้องได้พูดออกไปกันบ้างมาจากเรียนอะไรคะ
หนองกดพิทยาคมค่ะ
ขอทีได้ป่ะ
หนองกดพิทยาคม
หนองกดวิทยาคม โอเคอันนี้มาจากเรียนอะไรคะ
มานานุนนท์ค่ะ
ค่ะ อันนี้โรงเรียนเดียวกันเหรอหรือว่า อ๋อนี่หนูหนูหนูว่าคนเดียวหรืออยู่กับพี่ชื่ออะไรคะ ชื่ออะไรคะ
น้ำเพชรค่ะ
น้องน้ำเพชรโอเค โรงเรียน
สารสาสน์นิมิตใหม่ค่ะ
จังหวัด
กรุงเทพค่ะ
โอเคครับผมอันนี้เรายังไม่ได้ถามเนาะจากที่
โรงเรียนคูเมืองวิทยาค่ะ
โรงเรียนครูเมืองวิทยาโอเค ตอนนี้เรารู้กันแล้ววิน ว่า
ได้ไหมโรงเรียนไหนไปโรงเรียนไหน
ผมบอกตรงนะเกมที่คิดมาถ้าขึ้นมาเยอะขนาดนี้น่าจะเยอะมากเลยครับผม เออเยอะเหลือเกินเอา เราจะแบ่งอ่าเป็นโรงเรียนแล้วกันเราจะออกมาทีละสองโรงเรียน
ผมให้ทีละ
ออกมาทีละสองโรงเรียน
สี่เลยสี่โรงเรียน
ทีละสี่โรงเรียนเลยเหรออ่ะออกมาทีละสี่โรงเรียน
ครับผม
เริ่มจากฝั่งนี้ก่อนออกมาสี่โรงเรียนแรกมาข้างหน้าครับอ่าวินคัดน้องฝั่งนู้นมา เดี๋ยวเรา
สี่โรงเรียนครับ
เดี๋ยวเราจะเล่นเกม
ครับผม สี่โรงเรียนแรก
เรามีของรางวัลให้สี่ชิ้นนะครับผมก็เป็น
โรงเรียน
เอ่อ น่าจะได้รางวัล โรงเรียนละหนึ่งหนึ่งชิ้นนะครับผมซึ่ง
พอไหม
เป็นเสื้อ
ไม่พอ
โรงเรียนมาสองคนตัดแบ่งมาแล้วกัน
ไปตกลงกันเอาข้างหลัง
เออพี่มีรางวัลให้เท่านี้ส่วนนี้แบนพอดีมีสองเส้นครับน้องแต่มันพันติดกันอยู่
เอาไปตัดเอา
สวมคนละเส้นแล้วก็เดินคู่กันกลับบ้านไป โอเคตรงนี้รางวัลมีสี่อันเราจะมาเล่นเกมใบ้คำกัน ใบ้คำคำนี้นะพี่จะมีน้องๆตัวช่วยหนึ่งคนนะครับผมอ่าเอาน้องน้องน้อง น้องคนที่มาโรงเรียนเดียวอยู่ไหนอะมาคนเดียวมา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 อยู่กับพี่
เอาอะไร
น้องคนนี้เป็นคนที่รู้เฉลย ว่าสิ่งที่พี่จะใบ้ คืออะไร นะครับผมแล้วพี่จะบอกน้องเขาไว้ พี่จะใบ้แค่ การพูดกับท่าทางแต่ว่าไม่บอกชื่อสิ่งสิ่งนั้นโอเคไหม เข้าใจป่ะเช่นสมมติพี่กับวิน สมมติว่า เฉลยคือ ช้าง ที่ร้องแป๊ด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 อยู่อยุธยาที่แขวนดีๆที่หางเนี่ย
รถล้อรถล้อ
อ๋อไอ้ที่มันเป็นเป็นสัตว์เป็นสัตว์
อ๋อ
เป็นสัตว์ร้องแป๊ด
ควายควาย
โทษนะคุณอะควาย โอ้ยควายเหมือนร้องแป๊ดอะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวสาม
เออ อย่างนี้เป็นต้นเข้าใจกติกานะโอเค เราเริ่มจากสองโรงเรียนแรกก่อนดีกว่าเราจะเอามาอยู่ตรงนี้ แล้วใครรู้ยกมือตอบก่อน ป่ะยืนหันหน้าเข้าหาพี่สองโรงเรียนแรกมาเลยฮะเราจะพูดมาเลยครับผมเออ ตื่นกันยังครับน้องๆเออมาแล้วอ่า
เดี๋ยวพี่เขากระทืบคุณนะครับ
ใจเย็นนะพี่นะ เดี๋ยวพี่จะบอกเฉลยน้องคนนี้ไว้
อ่ะเดี๋ยวผมอยู่ตรงนี้นะ กลัวพี่เขาเลย
โอเคเดี๋ยวให้วินใบ โอเค
ไม่เหรอ
หนึ่งสองสามไป
สัตว์ทะเลสัตว์ทะเล ที่เลี้ยงลูกด้วยนม ฮะ
ยกมือด้วยนะตอบยกมือด้วยนะ พี่ครับ
ไม่ใช่ครับผม
ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่เลี้ยงลูกด้วยนม
ไอ้ที่ใบ้เองไม่แน่ใจเลย มาถามคนอื่นเขาจะไม่รู้เหรอ เฮ้ยลงมาเป็นคำตอบที่ถูกต้องครับผมอ่าโหเสียงปรบมือเกรียวกราวมาก
ลงมา ประทับใจที่สุด แล้วเดี๋ยวผมผมไปง่ายเลยเหรอ
ไม่ง่ายหรอกน้องเขาฝึกดี
แส แสดงว่าผม research มาดี
โอเคน้องมาทางนี้ผู้เข้ารอบมาทางด้านนี้น้องครับผมพี่ไม่มีอะไรจะมอบให้กลับไปจริงกอดหนึ่งทีครับ
ผมไหม
ขอบคุณมากครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณจะกอดคนนี้ได้ไงล่ะ
เออ โอเควินส่งน้องครับอ่ะอีกสองโรงเรียนมาตรงนี้ชัดเข้ามาตรงนี้เข้ามาตรงนี้โอเค เช่นเคยเหมือนเดิมเดี๋ยวพี่จะบอกน้องเขาไว้ ว่าพี่จะใบ้คำว่าอะไร เป็นสัตว์ทะเลเหมือนเดิม เอ่อเวลาเราเขียนปากกา ปากกา น้องตอบว่า โหไม่น่าเชื่อเลยรู้ได้ไงอ่ะ
โอ้ เดี๋ยว
น้องตอบก่อนน้องตอบก่อนถือว่าน้องได้เข้ารอบไปครับผมเชิญทางด้านนู้นเลยฮะ
อ่า
โอ้เราตอบไม่ทันอีกนิดเดียวเนาะอีกนิดเดียวต้องไปกินยาแบบพวกกระตุ้นกระตุ้นอย่างนี้นิดนึง
กระตุ้นอะไร
เราไป เราไปง่วงกันอยู่ไงน้องก็ง่วงอยู่เอามาก่อนทีนึงฮะ โอเคขอบคุณมากครับเอาขอเสียงปรบมือหน่อยครับ
ครับผม ผมว่านะ
ฮะ
ขอขอโทษนะมึงจะไปบอกเฉลยน้องเขาทำไมไม่เขาเฉลย
ทำไมอ่ะอ่ะ
ให้เขาเฉลยสิ
ให้เขาเป็นพยานไว้ก่อนไง
มีส่วนร่วมหน่อย
โอเคอ่ะมาอีก มาอีกสองโรงเรียนทางนี้ วินคิดนิดคำตอบ
หน้าน้องเขาชอบทรงผมมากเลย
อ่ะดูดีนะ เอ่อ
อะไรที่
ฮะ เฮ้ยถูกต้องครับผมงูเห่าฮะโอ้โหนี่น้องนี่หน่อย
ผมผมจะบอกว่าคุณไม่ต้องไปเห่าอะไรให้เมื่อยเลยอะไรที่อยู่บนหัวตั้มครับผม รู้ไหมรู้รู้ไหมเห็นไหม
รู้เนาะงูเห่าเนาะอยู่บนหัวพี่เนาะดีมากเดี๋ยวปักตกรอบอีกอ่ะเข้ารอบครับผมอ่าขอบคุณทั้งสองคนมากๆครับขอบคุณมากที่มา
เสียดายทรงผมน้องมากๆเลยอ่ะ
ชอบทรงผมมากเลยไอดอลเลยเนี่ยทรงผมอ่ะมาอีกสองโรงเรียนมา โอ้ มาแล้วทีมสาวสวย
ผมรู้เลยว่าคุณน่ะ <laughs> คิดอะไร
อ่ะเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนว่าไม่เอาสัตว์แล้วเอาเป็นสิ่งของบ้าง อันนี้นะเวลาเราซักผ้าเวลาเราซักผ้า อ่าเรา บิดผ้าเสร็จปั๊บเราใส่อะไร ใครตอบก่อนนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณน่ะอยากให้ทางฝั่งนี้ชนะเหรอ
อ๋อ ขอโทษ
ฝั่งนี้ดิ
อ๋อฝั่งนี้ไม่ได้ตอบเลย อ่ะฝั่งนี้ชนะเขาแล้วครับผมโอ้
เดี๋ยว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 
ไม่เป็นไร วินนี่มันเป็นคนยังไงเออ เอออ่ะมาอีกสองโรงเรียนครับผมผมเราพักมันยากจริง เยอะหลายโรงเรียนเหลือเกินมือกลองเนี่ยเดี๋ยวเราต้องให้เต้นโชว์แล้วเนี่ย อันนี้มาคนเดียว มาคนเดียววินเดี๋ยวช่วยน้องเองไป ไปไหว้กันสองคน
โอ้โห
อยู่กับพี่สบายใจได้
ครับ
พี่มีทุกอย่าง ยกเว้นอนาคต มา ไม่ผิดว่ะ อ่ะสักทีเลย
เวลาคุณจะออกจากบ้านเนี่ย
ครับ
สิ่งสุดท้ายที่คุณจะ สวมใส่คืออะไร
รองเท้า
อะไรนะ
อย่าตบพี่นะ มา เฮ้เฮ้
ผมจะไม่พูดนะ
อ่ะไม่พูดไหนไม่พูดก็ได้ อุ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอออ่ะก่อนเลยนะวิ่งอ่ะอ่ะมาอีกสองโรงเรียนครับเดินมา
บอกเลยว่าเสื้อผมจะไม่ซักเลย
เออ พร้อมนะวันนี้มีเด็กพิบูลร้องบุรีด้วย อ่ะ
มา
ต่อไปเป็น ยากขึ้นมาหน่อยเพราะว่ารู้สึกว่ามันต้องเข้มข้นขึ้นเอาแบบเอาแบบไม่ต้องพูดไหม
เออ
เอาแบบไม่ต้องพูดนะ
ได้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 
พร้อมยัง พร้อมแล้ว ไม่คิดว่าพี่จะเอาเสื้อยัดใส่กางเกงบ้างเหรอ ถูกต้องครับเขาเริ่มแล้ว
เขาบอกเฮ้ยเดี๋ยวนะ
น้องไม่เอาหัว
น้องก็บอกว่าคุณเอาแล้วเหรอ
พี่ไม่รักน้องรู้ซะแล้วอ่ะเออพาเขารอบครับผมเออน้องคนนี้ตกรอบตอบที โอเคมาอีกสองทีมมาเลย คนที่จะรอร้องเพลงข้างหลังด่าพวกเราแล้ววิน นานมากอ่ะมา
เฮ้ยตัวใครตัวมันเลย
ดูนะฮะ อันนี้ตอบก่อนถูกต้องครับผมผมซักฟอกครับผม เห็นไหมเห็นไหมเริ่มยากขึ้นเริ่มยากขึ้น พลาดไปนิดเดียวอีกนิดเดียวเนาะอยู่บ้านซักผ้าไหม ทำไมทำหน้าโกรธพี่ขนาดนั้นเลย
หน้าน้องเขาอุ่นหนูขนาดนี้เขาต้องจ้างฉันสิครับ
อ๋อเหรอ
ใช่น้องอะไรไม่รู้
อ้าวมาอีกสองทีม
โห
ยังเหลืออีกเยอะขนาดนี้เลยเหรอ
คัดแล้วคัดอีกนะเนี่ย
เออ ครับพี่ครับสักครู่ครับผมผม
ขอโทษแทนตั้มด้วยนะครับตั้ม
ครับผมอ้าวมาอีกสองทีม เริ่มแล้วนะเริ่มแล้วดูนะ ยังยังยังไม่ถูก
ถ้าเจ้าอะไรนะถ้าข้าไม่ฆ่าเจ้าเจ้าจะฆ่า
มันเป็นจังหวัดที่ไร้เทียมทานอ่ะ โอ้โหบอกระดับขนาดนี้ถูกต้องครับผม ถูกต้องครับเข้ารอบเลยครับเดินไปทางฝั่งนู้นเลย อันนี้แสดงความเสียใจด้วยครับน้องๆอ่ะเดี๋ยวพี่คัดต่อนะขอเชิญมือกลองสักหนึ่งคนได้ไหมพี่ขอเต้นดีกว่ามา เรียงเป็นแถวด้านหน้าเลยดีกว่า
น้องก็มีสิทธิ์ผมให้อภิสิทธิ์น้องเขาเข้ารอบทันที
เฮ้ยน้องคนนี้เดี๋ยวผมมีของพิเศษให้
โอ้
ไม่เป็นไร มา มายืนกันเลยเรียงกันเลยเรียงกันเลย ผมอยากผมคาดหวังกับน้องเสื้อม่วงมากว่าจะเต้นได้ดี เราเป็นกำลังใจให้ พี่ฮะผมขอสามชาติ ผมขอสามชาติ ผมได้สามโรงเรียนแล้ว น้องเสื้อม่วงกับสองคนนี้ลงมา ผู้ชายครับผู้ชายสองคนมาเนี่ย คนนี้มีผู้หญิงคนนี้มานี่มาตรงกลางเลยอ่า ขอบคุณน้องๆทุกคนนะครับผมเดี๋ยวเจอกันข้างล่าง
กอดสิกอดสิ
ก่อนมาได้ก่อนก่อนครับผม โอเค รีบครับผมพาน้องๆไปส่งเลยครับ
ครับผมไป เดี๋ยวผมไปส่ง
อ่าเหลือสามทีม
เสียใจด้วยนะครับ
ผมขอ ผมขอแบบ
ขอแสดงความเสียใจและขอเสียงปรบมือให้กับคนที่ตกรอบนะครับผม และขอเสียงปรบมือให้กับคนที่อยู่รอดบนเวทีนี้นะครับผม
เอ้ยอีกสามทีม
สามสิบทำไมยังสวย
โอเค โอเค พอสมควร ตรงนี้พอสมควรทีนี้ เราจะอย่างนี้ครับผม เราจะวัดจากเสียงกรี๊ด
อ๋อ
ว่าใครได้เสียงกรี๊ดเยอะกว่ากันชนะไป
คนไหนเพื่อนเยอะก็ได้เปรียบเหรอวะ
เริ่มจากทีมผู้หญิงก่อน ใครคิดว่าทีมนี้เต้นได้โดนใจที่สุดขอเสียงนะครับ โอเค ประมาณ หนึ่งจุดเจ็ด เดซิเบล นะครับผมตรงนี้ ต่อไปทีมน้องผู้ชายตรงกลางนี้ ใครชอบทีมนี้ขอเสียงดังครับ โอเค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 
เออพอแล้ว
และ ใครชอบทีมนี้ขอเสียงเลยฮะ
เป็นเอกฉันท์ครับผม
เป็นเอกฉันท์ครับผม ผู้ชนะคือทีมนี้
ที่ชนะเนี่ยผมให้รางวัลแค่คิวเขาด้วยนะ
เออคิวเขาชนะแต่
แล้วก็หนวดพี่เขาด้วย
เนื่องจากว่าของรางวัลเรามีสี่ชิ้น เราต้องหาที่สอง
ใช่
music ที่สองมา โอเค โอ้โห ไอ้เนี่ย ถ้ามันไม่เป็นเพื่อนเนี่ย ดอกสุดท้ายเอาจริงเลยเนี่ย
บอกแล้วไหนไหนไหนขอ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 
ดอกนี้
โอ้โหพี่เสยด้วย
เอางี้ใครชอบทีมผู้หญิงขอเสียงนะ
หนึ่ง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยยอมแพ้เหรอวะ
ใครชอบทีมนี้ขอเสียงนะ โอ้
น้องน้องใจเย็นใจเย็น
มีอะไรจะพูดไหม
เหนื่อย
เหนื่อยครับเดี๋ยวจบเอาว่าขอบคุณขอเสียงปรบมือทีนี้นะครับ อ่าทีนี้เราจะมามอบรางวัลกัน นะครับผมโรงเรียนละ สองชิ้นไปเลือกกันเอาว่าเราอยากได้เสื้อหรือ wristband นะครับผมโรงเรียนนี้ รับเสื้อนะครับผมกับ wristband ไปวินจะมาเขาจะถ่ายรูปเออ เดี๋ยวเดี๋ยวมีเสื้อนี้อ๋อคนนี้รีบปัดเลยว่าเสื้อนี่ใส่ไม่ได้เนาะ เขาเป็นไซส์เล็ก
เดี๋ยวเดี๋ยวมีไซส์ใหญ่ไหม
ไม่รู้
เงียบสิเงียบ
วิ่งเสียเวลาเสียเวลามีไซส์เดียว วีเอลใช่ไหมอ๋อให้น้องไปเบอร์ L วันนี้เป็นผู้หญิงนะฮะเอาเบอร์เล็กไปนะใครเอา wristband คะ
ผู้หญิง
พี่รู้สึกผิดตั้งแต่ที่พูดไปแล้วมันก็ว่าเอาเบอร์เล็กไปแล้วเออ
ไม่ก็น้องคนนี้ก็เอานี่แต่แต่คนนี้ก็ใส่เสื้อไง เออก็ได้ก็ได้
โอเคครับขอบคุณทั้งสองโรงเรียนครับผม
ขอบคุณทั้งสองคนเลยครับผม ถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อนมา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 
เอาไปถ่ายรูปก่อนมา ค่ะ กล้องไหนครับผม
เราจะรันอย่างนี้เลยนะ
โอเค มาเมื่อเราถ่ายรูปกันเสร็จแล้วเดี๋ยวเราพบกับศิลปินท่านต่อไปกันเลยดีกว่า
ครับผม
ศิลปินคนต่อไปต้องบอกว่าเขาเป็นนักร้องที่เสียงคุณภาพมาก
มาก
เสียงเขานี่แหละปี๊บปี๊บ
โอ้ยผมได้ฟังแล้วตอนซ้อมขนลุกเลย
อ๋อร้องเพราะร้องเพราะ
ใช่ครับ ไม่ไม่มีมุกครับไม่มีมุกคนนี้เพราะจริงๆครับ
โอเค แล้วเราวันนี้เขาเข้ามาจากเวที เค พี เอ็น Award ครับผมขอเสียงปรบมือต้อนรับเที่ยวเค
เที่ยวเคพี
พีเอ็
เอ็
น
น สวัสดีครับสวัสดีครับ